เพื่อให้เกิดการปฏิบัติเนี่ยมันเกิดขึ้นไหม คำถามวิจัยที่หนึ่งที่เราเจอแล้วก็ตกใจมากก็คือมันไม่มีค่ะ คำถามคือว่าทำไมการก่อรูปของสถาบันทางสังคมเพื่อรองรับการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจึงเกิดขึ้นได้ยาก กว่ากรณีที่เป็นวิกฤตที่ไม่เกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศ แล้วก็มาเทียบกันก็เห็นว่า ตัวขับเคลื่อนของวิกฤตสภาพภูมิอากาศเนี่ยไม่ชัดเจนในทัศนะของชาวประมงนะคะ คือพอมันเป็นลมฟ้าอากาศเนี่ยจบกันเลยค่ะ มันไม่มีโจทย์ แต่ถ้าเป็น เจ้าของบ่อกุ้ง ถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรม มันจะเกิดความไม่ยุติธรรมและรู้สึกว่าร้อนรนต้องบุกไปต่อสู้แต่ถ้าเป็นลมฟ้าอากาศเนี่ย ไม่มีอะไรค่ะ การตอบสนองไม่เกิดขึ้น ไม่มีการประเมินความเสี่ยง ไม่ทำอะไรและที่อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเขายังมีความรู้สึกว่ามันเป็น tolerable risk คือเขายังพอรับได้คือรับสภาพได้ไม่ว่าจะฝนแรงฟ้าถล่มขนาดไหนเขารับได้อะค่ะเขาขยับได้เขาหนีได้เขามีทางเลือกของเขาเล็กๆน้อยๆได้เขารับสภาพได้ว่าเขาจะสูญเสียเท่านี้เขาไหว แล้วก็อย่างที่คุณโจพูดเมื่อเช้าอะค่ะคือจริงๆแล้วความเสี่ยงของประมงพื้นบ้าน มันไม่ใช่สภาพภูมิอากาศอะ คือเขารู้สึกว่าประมงพื้นบ้านเขาเสี่ยงกับเรื่องของการแข่งแย่งทรัพยากรของนายทุนมากกว่าการบุกรุกเข้ามาของตลาดเข้ามาอย่างเช่นต้องการปูม้าไซส์เล็กๆทำให้เกิดตลาดที่จะต้องมา จับปูม้าตัวเล็กๆแล้วมันทำลาย ฐานทรัพยากรเรื่องปูม้าอะไรอย่างเงี้ยเขาสนใจตัวนั้นมากกว่า ทีนี้มาดูกลยุทธ์ถ้าจะให้การจัดการความเสี่ยงเกิดขึ้นใน5ด้านเนี่ยมันเกิดขึ้นชัดเจนกับวิกฤตที่ไม่เกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศความตระหนักในความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าพูดเรื่องของวิกฤตที่จะมาทำลายป่าชายเลนหรือว่าจะมาทิ้งน้ำเสียใส่แม่น้ำเนี่ยชุมชนทั้งสองพื้นที่เลยนะคะทั้งป่าเหรียญและป่าแสเนี่ยตระหนักในความเสี่ยงที่เกิดขึ้นและไม่อยากให้ความเสี่ยงอย่างนี้เกิดขึ้นอีกชัดเจนมากจนถึงกลุ่มเยาวชน มีการประยุกต์ภูมิปัญญาไม่เพียงแต่อนุรักษ์ รักษาป่าชายเลนแต่ว่าเขาใช้ภูมิปัญญาในการฟื้นฟูป่าชายเลนกลับขึ้นมาได้อีกใช้เทคนิคความรู้ของข้างนอกผสานกับข้างในอีกรู้จักเอาน้ำ EM มาใช้ในการปรับสภาพ น้ำแล้วก็มีการระดมทรัพยากรใช้เพื่อการจัดการความเสี่ยงเช่นมีการดึงเยาวชนดึงกลุ่มสตรีขึ้นมาคือทรัพยากรที่มีอยู่นี้เต็มที่ประสานแล้วก็จัดสถาบันเช่นประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขึ้นมาเต็มที่ในทัศนะของชาวประมงมองเนี่ย ถ้าวิกฤตที่ไม่เกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไข แต่ถ้าวิกฤตเกี่ยวกับสภาพอากาศเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่ต้องรับมือ มันไม่ใช่ปัญหาที่ต้องแก้ไข ทีนี้ ก็มาดูว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าวิกฤตมันไม่แรงพอหรือเปล่ามันกระแทกไม่แรงพอหรือเปล่าก็ถึงไม่ปรับตัว แรงไม่แรงเนี่ยมันอยู่ที่มันกระทบแค่ไหนอะวิกฤตนั้นมันถี่พอไหมมันรุนแรงพอไหมมันต่อเนื่องพอไหมวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยต่อในพื้นที่แต่ละที่เนี่ยมันจะเกิดผลกระทบต่อที่นั้นไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าความเปราะบางของที่ที่นั่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันทั้งเปราะบางในเชิงระบบนิเวศและเปราะบางในเชิงสังคมที่จะรับมือกับมันไหวไหมมันต่างกันมันก็ทำให้ผลกระทบที่มีต่อที่นั่นเนี่ยต่างกันและก็ทำให้เกิดการปรับตัวต่างกัน ทีนี้ดิฉันมีแอนิเมชันเล็กๆน่ารักไม่นานค่ะจากทีมงานให้ดูแล้วก็จะอธิบายประกอบแอนิเมชันไปเลยเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะคะ เวลาชาวบ้านพูดถึงวิกฤตน้ำจืดเนี่ย มันคือความไม่สมดุลของ น้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มในระบบนิเวศป่าชายเลนเพราะว่ามองว่าน้ำจืดมันเยอะเกินไป น้ำจืดมาจากไหนก็มาจาก น้ำฝนมาจากไหนอีกเวลาชาวบ้านพูดนี่อาจจะมาจากน้ำหลาก น้ำหลากมาจากไหนมันไม่น้ำหลากมาเนี่ยมันคงไม่ใช่ มาด้วยน้ำจืดที่ บริสุทธิ์ ใสสะอาด ก็คงจะมากับสารเคมีที่หลากมาด้วยนะคะ ใช้เครื่องมือประมงคนละประเภทค่ะ เมื่อสักครู่เป็นอวนนะคะ แต่ว่าจับปลาดุกทะเลต้องใช้เบ็ด ชาวประมงเดินทางลงไปประมาณ7กิโลเมตรนะคะ ไกลมาก ลงไปจับปลากระบอกค่ะ เห็นปลากระบอกไหมคะ ต้องเป็นอวนขนาดที่เหมาะกับปลากระบอก เขาจะเรียกว่าอวนปลากระบอก วิกฤตนี้เกิดขึ้นชัดเจนเมื่อปีที่แล้วค่ะที่เกิดปริมาณน้ำฝนเยอะมาก แล้วก็ชาวประมงปรับตัวแบบนี้ต่อเนื่องกันมา3ปีซ้อนแล้วค่ะ เป็นการปรับตัวเตรียมการล่วงหน้าก่อนที่จะถึงเดือนสิงหาคมของทุกปี ปูม้าตอนนี้หายไปจากพื้นที่ที่แสดงในแอนิเมชันแล้วนะคะ เนื่องจากว่าน้ำจืดมาแล้วเนี่ยหอยที่เป็นอาหารของปูม้ามันตายไปแล้ว ตายเกลี้ยงเลย ปูม้าก็จะอยู่ตรงนั้นไม่ได้ เกิดเป็น local extinction ตรงนั้นแล้ว ส่วนหอยหลอดกำลังจะหมดไปค่ะ เพราะตรงนั้นเป็นที่เดียวที่เป็นเลนปนทรายที่เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของหอยหลอดได้ กำลังจะหายไปเพราะน้ำจืด ชาวประมงก็เก็บเงินไว้ล่วงหน้าเลยค่ะเพราะรู้ว่าเดี๋ยวจะหาเงินไม่ได้ อันนี้อธิบายไปแล้วนะคะเรื่องวิกฤตที่เกิดขึ้นนะคะกุ้งหอยปูปลา รูปแบบการรับมือก็เป็นลักษณะของการลด exposure หรือการเปิดรับผลกระทบกับเป็นการเพิ่มศักยภาพในการรับมือหรือ coping capacity ลักษณะการรับมือต่อวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นการรับมือต่อวิกฤตเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนทั้งนั้นเลย คือเป็นการแบกรับผลการสูญเสียร่วมกันอดทนเองหรือว่าหยุดทำประมงเปลี่ยนชนิดสัตว์น้ำพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทำเครื่องมือประมงแบบใหม่หรือว่าจะทำสำรองเงินหรือว่าทำอาชีพเนี่ยยุทธศาสตร์ก็จะมี5อย่างที่สรุปไว้คือไปรวมกลุ่มไปสำรองเงินหลัก พึ่งพาความหลากหลายพึ่งพาตลาดหรือว่าจะย้ายที่ย้ายสถานที่หนีสภาวะวิกฤตทีนี้ประเด็นที่อยากจะเสนอก็คือว่าการรับมือต่อวิกฤตเพื่อประโยชน์ส่วนตนเนี่ยมันกระทบต่อส่วนรวมตรงนี้ ที่บอกว่า institution ไม่เกิดคือตรงนี้ไม่ องค์กร ชาวบ้านไม่ได้สนใจมองตรงนี้เลยนะคะก็คือว่าประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า เพิกเฉยต่อการสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัยของทรัพยากรประมงและระบบนิเวศตรงนั้นไป อาจจะเป็นเพราะว่าตอนแรกที่บอกว่าถ้าเป็นเรื่องของลมฟ้าอากาศเขาไม่สนใจแต่ตอนนี้ กระทบกับทรัพยากรประมงกระทบกับระบบนิเวศที่มันเป็น local extinction ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นน้ำเสียจากบ่อกุ้งกระทบต่อป่าชายเลนนี่ชาวบ้านสนใจมากชาวบ้านอนุรักษ์เต็มที่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำจากฝนมากระทบแล้วทำให้หอยหลอดหายไปเนี่ยไม่อยู่ในมุมมองของชาวบ้านเลยค่ะก็เลยมองว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจกับอีกประเด็นหนึ่งคือการที่ชาวบ้านเดินทางลงไป7กิโลต่างคนก็ต่างเดินทางไงคะเพราะฉะนั้น พื้นที่ที่นอกพื้นที่วิกฤตกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกใช้ทรัพยากรอย่างเข้มข้นตรงนั้นก็เป็นที่ที่จะเกิดปัญหาตามมา ส่วนอีกอันนึงก็คือการรับมือต่อวิกฤตที่เราต้องการพฤติกรรมร่วม การอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรมันไม่เกิดขึ้นเพราะว่า climate change เนี่ยหรือว่า climate variability เนี่ยหรือ extreme เนี่ยเมื่อเกิดปัญหากระทบต่อระบบนิเวศแล้วเนี่ย มันแทบจะเอาคืนไม่ได้แล้วนะคะถ้ามันกระทบซ้ำซากซ้ำซากเนี่ยถ้ายังมีจังหวะที่ฟื้นฟูต้องรีบฟื้นฟูแล้วสิ่งที่ใครเราจะเห็น ทรัพยากรที่กำลังจะหายถ้าไม่ใช่คนที่ใช้ทรัพยากรอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันใช่ไหมคะแล้วบุคคลเหล่านั้นก็บุคคลที่มีศักยภาพที่จะรู้จักแล้วก็ ดึงมันกลับมาฟื้นฟูมันกลับมาบุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่มีศักยภาพที่จะอนุรักษ์และฟื้นฟูมันกลับขึ้นมาแต่ว่าองค์กรการจัดการตรงนี้มันหายไปในเรื่องนี้ คำถามวิจัยที่2ที่สำคัญก็คือว่าทำอย่างไรจะเอื้อให้เกิดสถาบันทางสังคมที่จะควบคุมดูแลใน2ส่วนนี้นะคะเพราะเรื่องการปรับตัวเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนเนี่ยที่ไหนก็ปรับตัวนะคะ จากที่ฟังทุ่งกุลาร้องไห้หรือบางน้ำเปรี้ยวเราจะเห็นรูปแบบการปรับตัวที่เต็มไปหมดเลยค่ะเพราะว่าเราต้องการปรับตัวเพื่ออยู่รอดใช่ไหมคะแต่ปรับตัวเพื่อส่วนรวมเนี่ยสำคัญมากและเกิดขึ้นได้ยาก คำถามวิจัยที่3อันนี้ยิ่งยากหนักเลยค่ะทำยังไงเราจะปรับตัว รองรับอนาคต อนาคตเป็นอย่างไรขณะที่ข้างหน้าเนี่ยชุมชนที่ปรับตัวเป็น adaptive management กับสิ่งที่เขาปะทะอยู่ทุกวันเนี่ยเขายังมองได้ไม่ครอบคลุมแต่ถ้าจะขยายมุมมองไปถึงอนาคต กับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนี่ท้าทายขึ้นไปอีกนะคะเพราะอะไร นอกจากวิกฤตมันจะรุนแรง ขนาดไหนแล้วเนี่ยข้อจำกัดในพื้นที่เนี่ยมันมีข้อจำกัดทั้งทางนิเวศทั้งทางเศรษฐกิจทั้งทางเทคโนโลยีนั้นก็เป็นเรื่อง ค่อนข้างไกลตัวทีนี้มาดูข้อจำกัดทางสังคมซิ เรื่องของเอเจนซี่คือผู้ตัดสินใจเนี่ยตกลงเป็นใครกันแน่ที่เราจะต้องเป็นผู้ปรับตัว ใครกัน ใครแคร์หอยหลอดใครแคร์ปูม้า ระดับการตัดสินใจต้องเป็นใคร วัตถุประสงค์ในการตัดสินใจเพื่ออะไรเพื่อเอาตัวเองรอดครัวเรือนรอดหรือว่าชุมชนรอดหรือว่ามันเป็นการปรับตัวเพื่อ generation หน้าลูกหลานในวันข้างหน้าหรือปรับตัวเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรร่วมกันของประชาชนทั้งประเทศ และ mental map of knowledge เนี่ยมันก็ตีกันอยู่ ในสมองคนนะคะ ประสบการณ์ในอดีตประสบการณ์ปัจจุบันกับการคาดการณ์ต่ออนาคตที่ไม่ชัดเจนและไม่แน่นอน อันไหนมันจะจูงเราไป perception ก็สำคัญ ชุมชนประมงตระหนักกับความเสี่ยงขนาดไหน เราเองเราเป็นคนนอกมองไปเนี่ยเราเห็นเขาเสี่ยงเสี่ยงแต่ตัวเขาเองไม่รู้สึกว่าเสี่ยง ระดับความเสี่ยงเขาอยู่ตรงไหน ระดับความเสี่ยงมันจะกระตุ้นให้เกิดการแปรศักยภาพนี่แหละมาสู่การปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้ทำยังไงถึงจะเกิดขึ้นได้นี่คาดหวังว่าโครงการวิจัยน่าจะเห็นคำตอบบ้างนะคะ <laughs> ปัจจัยที่ทำให้ความเสี่ยงเกิดขึ้นได้เนี่ย โครงการวิจัยมองว่ามันต้องเป็นที่องค์ความรู้ มันแต่ว่าก็ไม่ได้มองว่าต้ององค์ความรู้ท้องถิ่นเพียงอย่างเดียวมันถึงขั้นจะต้องผสมผสานแล้วค่ะคงไม่ใช่องค์ความรู้ด้านภูมิอากาศอย่างเดียวด้วยนะคะเพราะว่าถ้ามองเรื่อง variability มองเรื่อง climate ที่ตรงหน้าด้วยเนี่ยกระทบต่อ ลักษณะของระบบนิเวศ ก็จะ